วันที่เราจะวิ่งนะวิ่งงาน
พี่แล้วพี่เขามองตรงไหนบ้างอ่ะที่เรียนมันต้องสามเดือน
ก็ผมที่คล้องกันตรงกลางเลย ไม่บอกเราเขา
ยางอะไรอารมณ์เลยเด้อซื้อไปเด้อ เอายางเก่าใส่
อ๋อยางเก่าก็
แล้วหาย
หาจริงเหรอยางกันของใหม่ได้ยัง
ผมก็หายแล้วออกแล้วไม่กี่เดือนหาย
หาจริงเหรอ
โอเคไปบ้านแล้วเอาของตัว
เอาของเก่าใส่
หายางมาซื้อกระเป๋าใส่ครับใส่มาสลับเอา
ลูกใส่ เอายางตัวลูกใส่
ใส่
เอาไอ้ แม็กตัวลูกใส่เด้อ
เห็นจะทั่วกันจ้องเลยเนี่ย จ้องไม่เดี๋ยว เห็นเราจดข้าวคนหน่อยวะจ้องงงๆเลยของใหม่ๆเนี่ย
ของพี่ลาดใหม่ใหม่ๆก็หายหมดแหละ ชอบใจ หมวกกันน็อกมีไหมรถแก่หมวกกันน็อกไหมนะ ผมไม่ได้ขโมยหมวกกันน็อกแก่มาดู
แล้วทำมาดีแล้วไม่ต้องแต่งอะไรมากจากมีการสายไฟเรียบร้อยแล้ว
ไปเดินมาหายหมดเลยนี่สุดหมด
ครับ แค่ต่อหางก็ครบเลย
เออ
ไอ้ไอ้หางตัวไอ้หลอดไฟอะไร ทำดียัง หาง
เอวแล้ว